มาครับคุณผู้ชมวันนี้นะอยากขายตัว 2023 นะครับตัวหน้า 2023 เผื่อท่านใดนะกำลังหาอยู่นะครับนี่มีสีดำอยู่นะตัวยกสูงบางท่านบอกว่าผมยังชอบหน้าตัว 2023 อยู่เขาสวยเขามีเสน่ห์นะข้างหน้าดูสวยนะครับมาเลยนะครับเหลือสีดำสีเดียวมีอยู่ประมาณ3คันใครจะเหมายกล็อตมาเลย <laughs> นะครับนี่เป็น Highlander เกรด LDA นะครับคุณผู้ชมซึ่งไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยกระจังหน้า two-tone ครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับสวยนะครับสวยเลยนะสำหรับหน้า 2023 เนี่ยหลายๆคนชอบ นะครับก็ณวันนี้นะฮะ ยังมีหลายๆท่านโทรหาเซลต้นอยู่ว่าเซลต้น 2023 รุ่นนี้ยังมีอยู่ไหมนะครับบางรุ่นก็ไม่มีบางรุ่นก็ยังมีอยู่นะครับแต่วันนี้รุ่นนี้คันนี้สีนี้นะครับมีให้เลือก3คัน มาอยากได้คันไหน <laughs> นะครับนี่ล้อแม็กนะครับล้อแม็ก23กับ24เป็นลายเดียวกันนะครับนี่นะครับ Bridgestone เบอร์ยางก็255 657นะครับ ดิสเบรกหน้ามี ABS มีกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเรียบร้อยหมดนะครับสำหรับตัวเบรกนะโช้คอัพนะครับข้างหน้าปีกนกอิสระนะ โลโก้ Highlander นะครับนี่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะรุ่นนี้มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับสเปคล้อสเปคยางแบบเดียวกับด้านหน้าแหนบ3แผ่นนะ สำหรับในรถตัวยกสูงของ Isuzu เนี่ยเขาจะให้แหนบมา3แผ่นซึ่งแหนบ3แผ่นเนี่ยก็จะออกแบบมาให้มีความนุ่มนวล นะครับจำนวนแผ่นน้อยลงเพื่อให้ความนุ่มนวลแล้วก็ยืดแหนบครับให้ยาวขึ้นด้วยนะครับส่วนขนาดแหนบเนี่ยถึงจะมีน้อยแต่ขนาดเขาเป็นแผ่นใหญ่ก็จะทำให้รับน้ำหนักบรรทุกได้นะครับ มี กระจกไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะฮะ 2023 นะ นี่ DDI เกรด L มีกันชนท้าย2ขั้นบันไดให้ นะครับกล้องมองหลังมีแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้กล้องมองหลังมีแน่นอนแล้วก็มือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมด้วยนะครับสำหรับ ตัว 2023 แบบนี้นะครับบันไดข้างมีมาให้เลยนะฮะก็ถ้าใครสนใจนะครับก็อันเนี้ยเป็นรถเดิมๆนะแต่ถ้าท่านเลือกซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมติดฟิล์มติดกันศาสตร์ติดจานรองมือเปิดติดกระบะ liner นะครับกรอบป้ายให้เรียบร้อยหมดถ้าอยากได้แม็กแต่งมา เดี๋ยวใส่แม็กแต่งให้สวยๆเลย นะครับ นี่หน้าตาความดุดันสวยงามนะครับแล้วก็หนึ่งเลยรุ่นนี้ราคาประหยัดกว่าตัว 2024 2 ส่วนลดเยอะกว่านะครับเยอะกว่าส่วนลด 2024 เท่าตัวหนึ่งเลย นะครับ นี่เดี๋ยวดูภายในเป็นกุญแจรีโมทนะ ได้เป็นกุญแจรีโมทว่ารถมีให้2ดอกแบบนี้ นะครับในส่วนของภายในนะฮะคุณผู้ชม วัสดุปูนุ่มหุ้มผ้ากำมะหยี่มาให้เรียบร้อยนะครับกระจกไฟฟ้า ขึ้นลงออโต้นะครับฝั่งคนขับนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็นี่ฮะ ภายในประตูแคปเนี่ยเปิดกว้าง90องศาด้านหลังขึ้นลงสะดวกแน่นอน นะครับเบาะแคปภายในยางรองเท้านะครับใส่ให้เรียบร้อยหมดอันนี้เป็นรถเปล่าๆนะซึ่งมาจากโรงงานเขาจะมีอยู่แค่นี้เบาะแคปก็ไม่มียางรองเท้าด้านหลังก็ไม่มีกระบะก็ไม่มีนะครับอันนั้นเดี๋ยวเป็นในส่วนของแถมเดี๋ยวจัดการดูแลให้ทั้งหมดนะ นี่ครับพนักพิงด้านหลังก็เป็นบุนุ่มนะครับคนที่นั่งแคปนั่งสบายเบาะแคปเดี๋ยวแถมเป็นเบาะหนังให้ นะครับเบาะแคปแถมเป็นเบาะหนังให้นะ นี่ครับไฟหน้าปรับสูงต่ำได้พวงมาลัยดึงเข้าดึงออกโยกขึ้นโยกลงได้มีฟังก์ชันวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยให้หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ7นิ้วนะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับซึ่งลักษณะหน้าจอเนี่ยก็เป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้เลยมีปุ่มกดอยู่ด้านล่างนะครับแอร์เป็นปุ่มหมุนนะครับก็ปรับสะดวกสบายปรับง่ายใช้งานง่ายนะครับเก๊ะสองฝั่งนะครับด้านบนกับด้านล่างนะครับเปิดใช้งานได้หมดเลยแล้วก็เก๊ะที่3แบบนี้นะครับส่วนคันนี้นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคุณผู้ชมนะเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 1,950 แรงม้านะครับภายในก็จะออกโทนเป็นสีขาวแบบนี้ก็จะมาในโทนสว่างๆนะฮะเวลาขับตอนคืนก็จะรู้สึกว่าไม่มืดมากนะครับมาในโทนสว่างสีทูโทนนะครับสำหรับภายในที่เป็นเพดานกับตัวครึ่งด้านล่าง นะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับเป็นลายเบาะผ้าผมว่าเบาะตัว 2023 ลายเนี้ยเบาะสวยนะครับลวดลายเขามันดูสวยดีดูพรีเมียมดูทันสมัย นะครับนี่มีถุงลมนิรภัยให้1คู่หน้านะครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์เกียร์เดียวกันกับตัว 2024 หลักๆนะฮะต่างกันที่ รูปแบบหน้าจอตรงเนี้ยนะครับหน้าจอเครื่องเล่นนะครับแล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายฝากระโปรงนะครับฝากระโปรง 2023 เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เผื่อท่านใดแบบว่ากำลังหาตัว 2023 อยู่นะครับผมก็ มาสอบถามมาพูดคุยกันได้อยากได้ประมาณไหนดาวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ สวยนะสีดำนะครับก็เวลาล้างใหม่ๆแบบนี้อันนี้ถือว่าผมมาถ่ายตอนเช้า แล้วยังไม่ได้เช็ดรถเรียบร้อยนะเพราะว่ามาถ่ายแต่เช้าเนาะซึ่งตอนคืนมันจะมีฝุ่นบางๆมาเกาะหน่อยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเพราะว่าของเราเป็นโชว์รูมแบบเปิดก็เดี๋ยวเราก็จะเช็ดทำความสะอาดทุกวันนะครับ นี่เห็นไหมนี่ก็จะเริ่มมาเช็ดแล้ว อันนี้จริงๆเขาเป็นเซลล์นะครับเขาไม่ใช่พนักงานเช็ดรถนะ
พนักงานเช็ดรถที่ขายรถได้นะ
เป็นพนักงานเป็นแม่บ้านที่ขายรถได้นิดหน่อย นะครับนะฝากด้วยนะครับมีทั้งหมด3คันนะครับคุณผู้ชมมีทั้งหมด3คันก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็มีส่วนลดให้แน่นอนแล้วก็ท่านใดนะที่มีรถคันเก่าใช้อีซูซุนะเดือนนี้นะกุมภาพันธ์นะ ก็จะมีส่วนลดให้เพิ่มเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนก็มีส่วนลดให้เพิ่มนะครับก็มาพูดมาคุยกันได้ว่า อยากดาวเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวคิดเงื่อนไขอะไรพวกนี้ส่งให้ดูเนาะ นี่สวยแน่นอนนะครับถูกใจแน่นอน feeling การขับตัว 2023 กับ 2024 ในเรื่องของช่วงล่างไม่ได้ต่างกันแน่นอนนะครับเพราะว่าใช้ช่วงล่างแบบเดียวกัน นะครับคุณผู้ชมนะยังไงถ้าสนใจก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยละกันนะครับโทรหาเซลล์ต้นได้เลยนะเบอร์โทร 0853518177 นะครับแล้วก็ทักเพจนะครับก็เพจ เซลล์ต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีเทา นะฮะจะเป็นรูปผมเองเลยเสื้อสีเทานะครับก็ทักมาได้นะครับทักมาได้นะฝากด้วยนะครับสำหรับคันนี้อยากขายนะครับ อยากได้อะไรแบบไหนยังไงมาพูดมาคุยกันได้ครับผมก็ในเขาเรียกว่าอะไรในส่วนลดที่เรามีให้นะครับแล้วก็พร้อมให้เต็มที่เลยแล้วก็ดูแลให้นะครับในเรื่องของการตกแต่ง นะครับ จะเปิดหน้าจอให้ดู นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะก็สามารถที่จะดูพวกฟังก์ชันต่างๆได้หมดนะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับหน้าจอก็ทิป A ทิป B นะครับการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่อยู่ระยะทางที่สามารถขับได้ นะครับสามารถดูได้ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ต่างกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับดูได้เหมือนกันนะ โอเคครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ